สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอพวกเราในคลิปส่งท้ายปีกันอีกแล้วนะคะ
และปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พวกเราเนี่ยได้รวบรวมเอา Tips and Tricks ดีๆ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาฝากทุกๆคนกัน
เพื่อให้ผู้ใช้งานนะครับเห็นภาพและสามารถนำไปใช้งานได้ในทันทีครับ
และสำหรับปีนี้นะครับเราได้รวบรวมฟีเจอร์นะครับให้เหมาะแต่ละแผนกหรือแต่ละธุรกิจแยกกันแล้วครับ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
สำหรับทีม Marketing นะครับหรือว่าแอดมินเนาะหรือว่าเซลล์ต่างๆนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เราจะต้องทำกันเป็นประจำก็คือการส่งอีเมลนะครับการสื่อสารไปหาคนภายในบริษัทลูกค้าหรือว่าคนอื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นฟังก์ชันที่ช่วยกับทุกๆคนเนาะในการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับอย่างแรกเลยก็คือหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าใน Gmail ของเรานะครับถ้าเกิดเราเข้าไปตั้งค่าใน Advanced นะครับเราสามารถสร้าง template ได้สำหรับการส่งอีเมลที่เราส่งในรูปแบบเดิมๆนะครับส่งบ่อยๆนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการจะสร้างเป็น template เพื่อใช้หลายๆคนเนาะเราสามารถใช้เมนูฟังก์ชัน assign นะครับใน Google Doc ในการร่างอีเมลต่างๆได้นะครับแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่ต้องการส่งอีเมลให้ดูเป็น professional นะครับก็อย่าลืมเลยนะครับในส่วนของตัว Gmail นะครับที่เป็นตัว Multi Send Mode กับ Layout นะครับ Layout นะครับจะเป็นการออกแบบรูปแบบอีเมลนะครับให้มีความสวยงามดูมีความเป็น professional เนาะรวมถึงเราสามารถ insert link นะครับในรูปแบบของปุ่มได้นะครับให้ตัวอีเมลของเราเนี่ยไม่ดูขัดหูขัดตาในการส่งอีเมลไปหาคนอื่นนั่นเองนะครับแล้วเราก็ยังเซฟเก็บเป็นในส่วนของตัว template ให้ได้ด้วยนะครับเพื่อให้เราสามารถนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปนะครับรวมถึงตัว Multi Send Mode เนาะตอนนี้เนี่ยเราก็ใช้ชื่อในส่วนของตัวที่ว่าเป็น Mail Merge นะครับที่อยู่ในส่วนของตัวช่อง ซี ซี บี ซี ซี นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นการส่งอีเมลแบบเป็นฉบับแต่ละฉบับนะครับให้คนที่เราส่งหานะครับโดยเราสามารถใส่ค่าต่างๆได้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นชื่อกับนามสกุลเนาะเพื่อให้การส่งอีเมลเนี่ยส่งไปในรูปแบบแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยในทีเดียวนะครับแต่ว่ามีการใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลที่แตกต่างกันในแต่ละอีเมลนั่นเองครับ
สำหรับเฟิร์นนะคะก็จะมาเอาใจนะคะพี่ๆที่ทำงาน work from home หรือว่าทำงานแบบ hybrid work ด้วยกันค่ะ ก็ฟีเจอร์ที่เฟิร์นเอามาในวันนี้นะคะ ก็จะช่วยให้การทำงานที่บ้านของพวกเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถที่จะจัดระดับการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ฟีเจอร์แรกนะคะที่ปีนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ นั่นก็คือความสามารถของตัว Google Task ค่ะ Google Task ตอนนี้นะคะ นอกจากการ integrate กับการ Gmail กับใน Calendar แล้วเนี่ยก็ยังมีการ integrate กับ Google Doc ด้วยนะคะ ข้อดีของ Google Task ก็คือปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาไว้ในโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นในระบบ iOS หรือ Android ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตัว Google Task เองเนี่ยนอกจากที่เราสามารถที่จะจดโน้ตลงวันที่ลงเวลาไว้ได้แล้วนะคะ ปัจจุบันฟีเจอร์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็คือ Google Task นะคะ ถ้าเราไม่ได้กดมา complete เนาะเขาก็จะมีการเด้งเตือนเป็นวันต่อไปเรื่อยๆด้วย ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะพอเช็คได้นะคะว่างานไหนหรือว่ามี task งานไหนที่เรายังทำไม่สำเร็จบ้าง และด้วยที่ตัว Google Task เนี่ยมีการ integrate กับ Calendar นะคะ ก็จะช่วยให้เวลาที่เรามีการจัดตาราง Calendar งานเนี่ยก็จะช่วยให้ตัว task ตัวนี้มันเชื่อมมาใน Calendar ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งความสามารถของ Google Task นะคะ ก็คือนอกจากจะเชื่อมกับ Calendar ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ Google Task เองเนี่ยเวลาที่อยู่ใน Space Chat นะคะที่เป็นกลุ่มเนาะเราเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะให้เพื่อนนะคะช่วย assign งานใน Space Chat ได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดว่ามี wording ไหนนะคะ ที่เหมือนเป็นการสั่งงานหรือการคุยงานกันขึ้นมาแล้วเรากลัวลืมเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดนะคะ create wording นั้นเนี่ยให้กลายมาเป็น task ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วถ้าเกิดว่าเรามีการใส่ในเรื่องของวันที่ไว้นะคะ มันก็จะเชื่อมไปใน Calendar เช่นเดียวกัน ก็จะช่วยให้การทำงานของเรานะคะราบรื่นค่ะ แล้วก็ไม่หลุดเลยแม้แต่ทั้งงานเดียวค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องทำงานเอกสารบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์งานการเขียนเอกสารอะไรก็ตามใน Google Doc นะคะเฟิร์นเองนะคะก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งที่จะมานำเสนอค่ะนั่นก็คือเทคนิค Pomodoro นะคะ เพราะว่าเราเวลาที่เราทำงานที่บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเรามักที่จะไม่ได้หยุดนะคะ แล้วก็ไปพักเราก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคอบ่าไหล่นะคะ ซึ่งเฟิร์นเองก็ประสบปัญหานี้เหมือนกันนะคะ เทคนิคที่เฟิร์นนำมาเนี่ยก็คือเทคนิคที่ชื่อว่า Pomodoro นะคะ Pomodoro เนี่ยก็คือเทคนิคที่เขาจะจำกัดการทำงานเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็พัก ห้า นาที แล้วก็กลับมาทำงานใหม่ เพื่อให้ ยี่สิบห้า นาทีที่เราได้ทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพ เราสามารถที่จะโฟกัสงานได้ดียิ่งขึ้น และช่วงพัก ห้า นาทีค่ะก็จะเป็นช่วงที่ให้ร่างกายได้ relax นะคะ แต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่เลยก็คือว่าบางครั้งเราเองเนี่ยก็อาจที่จะตั้งนาฬิกาไว้แต่ว่าไม่ได้ดูใช่ไหมคะ หรือถ้าตั้งนาฬิกาไว้แล้วเปิดเสียงดังเนี่ยบางทีมันก็ตกใจ การทำงานเรามันก็รู้สึกขาดตอนเนอะเฟิร์นก็เลยมีอีกเทคนิคนึงค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Smart Shift ที่อยู่ใน Google Doc นะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะกด Assign นะคะ หรือว่าจะไปที่เมนู Insert แล้วก็เลือก Smart Shift ก็ได้ เสร็จแล้วนะคะจะมีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่านาฬิกาจับเวลาค่ะ เราสามารถเลือกนาฬิกาจับเวลาตัวนี้แล้วก็เอาวางไว้ที่หน้าเอกสารของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ตั้งนาฬิกาว่า ยี่สิบห้า นาที เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิมพ์งานของเราไปได้เลยค่ะ โดยที่นาฬิกาจับเวลาตัวนี้เขาก็จะรันเวลาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบเหลือบดูได้ด้วยนะคะ แล้วก็พอใกล้หมดเวลาเนี่ยเราเองเราก็จะได้มีเวลาในเรื่องของการเตรียมตัวที่จะหยุดพักนะคะ ก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ แล้วก็ร่างกายนะคะ ได้มีการคลายกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับก็มีหลายฟีเจอร์ที่น่าสนใจใช่ไหมครับ ในมุมของ Project Management หรือว่าการจัดการโปรเจกต์ก็เช่นกันนะครับ ก็มีหลายฟีเจอร์ที่สามารถตอบโจทย์ หรือเป็นตัวช่วยในการจัดการโปรเจกต์ของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการใช้ตัว Timeline ใน Google Sheet เนาะที่จะทำให้เราเห็นภาพรวมนะครับว่าโปรเจกต์ของเราไปถึงไหนแล้วนะครับ เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับสำหรับ Google Sheet ในบางครั้งนะครับเราก็มีการ create ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับใน Google Doc หรือว่า Google เอกสารนะครับ ตัว Google เอกสารของเราเนาะก็มีเรื่องของการนำฟีเจอร์ที่เป็นตัวช่วยเข้ามาให้นะครับ โดยใช้ตัว Assign แล้วก็เรียกใช้ตัว Project Asset นะครับก็จะขึ้นเป็นรูปตารางสำเร็จรูปให้เรานะครับ ซึ่งในตารางสำเร็จรูปนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามรูปแบบของเราได้ แล้วก็สามารถใส่เป็น Smart Shift นะครับไม่ว่าจะเป็น shift ตัวเอกสาร shift assign ให้กับคนร่วมงาน หรือว่าทำการ assign task งานให้กับเพื่อนร่วมงานของเราได้เช่นกัน ในบางครั้งนะครับเราก็มีความจำเป็นในการประกาศข่าวสารภายในองค์กรนะครับโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถ สร้างห้องนะครับเป็นพื้นที่ในการประกาศได้นะครับโดยใช้ Advanced นะครับในการเซตให้เฉพาะเจ้าของห้องเท่านั้นในการโพสต์นั่นเองนะครับทีนี้เราสามารถแชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนภายในองค์กรในรูปแบบลิงก์ได้เช่นกัน นอกจากนี้ครับตัว Google Chat เองนะครับเรายังสามารถ track status ของเพื่อนร่วมงานของเราได้เช่นกันครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเครื่องมือและก็ฟีเจอร์ที่พี่ๆได้นำเอามาแชร์เมื่อสักครู่นี้ และแน่นอนนะคะว่าปอยเนี่ยก็มีเครื่องมือและก็ฟีเจอร์ดีๆมาฝากทุกคนกัน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เครื่องมือแรกของปอยนะคะก็คือ Google Calendar นั่นเองค่ะ Google Calendar นะคะอย่างที่รู้และก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยเอาไว้ใช้สร้างอีเวนต์เพื่อนัดหมายการประชุมต่างๆ หรือว่าลงตารางงานของเรานะคะ แต่ฟีเจอร์ที่ปอยนำเอามาฝากในวันนี้นะคะก็คือ Appointment Schedule นะคะที่เขามีการเพิ่มเข้ามาให้ภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ ตัว Appointment Schedule นะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการช่วงเวลาว่างของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น วิธีการสร้างนะคะจะเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งประโยชน์ของ Appointment Schedule นะคะปอยก็มองว่าเราเนี่ยจะสามารถ manage จัดการเวลาของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อมีคนเข้ามา Booking ช่วงเวลาว่างของเราแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเมล confirm นะคะ กลับไปให้คนที่เข้ามา Booking และแน่นอนนะคะว่าตัวเราเองนะคะก็จะได้อีเมลยืนยันเช่นเดียวกันว่ามีใครอีเมลอะไรนะคะ Booking เข้ามาจองช่วงเวลา เมื่อมีการยืนยันทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ ตัว Appointment Schedule เนี่ยเขาก็จะมีการ Booking Calendar ของเรานะคะ ไว้ให้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องสร้างอีเวนต์เองอีกรอบเลยค่ะ และขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ตัว Calendar เนี่ยเวลาที่เรามีการสร้างอีเวนต์หรือว่าจะมีการประชุมเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะลิงก์กันกับตัว Google Chat อีกด้วยนะคะ ในปีนี้เนี่ย Google Chat ก็ได้มีการพัฒนานะคะ ให้สามารถดู status ของเพื่อนร่วมงานได้ ว่าคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยอยู่ใน status ที่กำลังประชุมอยู่หรือเปล่า หรือว่าอีก สิบ นาทีข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีการประชุมอีกไหมนะคะ ก็สามารถที่จะลิงก์กันกับตัว Google Calendar ได้ค่ะ และอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ ที่ปอยนำเอามาฝากทุกๆคนนะคะ ก็คือ Google Meet นั่นเองนะคะ Google Meet เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าเราเนี่ยเอาไว้ใช้ Meeting ออนไลน์กันใช่ไหมคะ และในวันนี้นะคะปอยก็ได้นำเอาฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Live Stream นะคะมาฝากทุกๆคนกันนะคะ ซึ่งตัว Live Stream นะคะก็จะสามารถใช้ได้ในแพ็กเกจ Google Workspace Business Essential ขึ้นไปนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเหมาะกับองค์กรที่มีขนาดใหญ่ที่มีพนักงานหลาย ๆ แผนกร่วมกันนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยแต่ละแผนกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มี license Google Workspace ให้เข้ามาใน Google Meet ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยตัว Live Stream หรือว่าการไลฟ์สดของเราเนี่ยก็จะสำคัญมาก ๆ เลยเวลาที่มีประชุมภายในองค์กรนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คนที่กำลังดูไลฟ์สดหรือว่า live stream อยู่เนี่ยเขาก็จะไม่สามารถทำ activity ต่างๆนะคะ ร่วมกันกับคนใน Google Meet ได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนานะคะ ให้คนที่กำลังดูไลฟ์สดเนี่ยอยากจะตั้งคำถามหรือว่าอยากจะโหวตอะไรเข้ามาใน Google Meet เนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ เป็น Activity คิว แอนด์ เอ แล้วก็ Post นั่นเองค่ะ และ Google Meet นะคะ ในปีนี้เนี่ยก็ยังสามารถทำงานร่วมกันนะคะ ผ่านหน้าเอกสารทำงานไปด้วยแล้วก็ Meeting ไปด้วย เสมือนกับว่าเรานั่งทำงานอยู่กับคนข้างๆเลยค่ะ
และในปีนี้นะครับ Google ก็ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการออกมาแล้วครับ ว่าจะนำตัว AppSheet นะครับเข้าไปรวมอยู่ในแพ็กเกจของตัว Google Workspace ด้วยครับ โดยที่จะไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยครับ ซึ่งตัว AppSheet นี้นะครับก็จะเป็น No Code Platform ครับ เครื่องมือที่สามารถสร้างแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเลยครับ และตัวอย่างของแอปพลิเคชันนะครับก็อาจจะเป็นแอปพลิเคชัน Approval นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถส่ง Approve ไปหาหัวหน้างาน เพื่อให้หัวหน้างานเนี่ยกด Approve Process นั้นให้เราแอปแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ และด้วย AppSheet นี้เองนะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา และพัฒนาการทำงานภายในองค์กรของเรานะครับให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ และอีกหนึ่งการอัปเดตครั้งใหญ่ในปีนี้นะครับก็คือการประกาศเปิดตัวใช้งาน Duet เอ ไอ ครับเครื่องมือเสริมสำหรับใช้ เอ ไอ บน Google Workspace ครับไม่ว่าจะเป็นการให้ เอ ไอ นะครับช่วย generate เนื้อหาให้เรานะครับใน Gmail หรือว่า Google Doc นะครับหรือว่าจะเป็นการให้ เอ ไอ เนี่ยช่วย generate รูปภาพให้เราครับไปใช้ใน Presentation ของเรา และสามารถนำรูปภาพนั้นนะครับไปใช้เป็น background ใน Google Meet ได้อีกด้วยครับและด้วย Duet เอ ไอ นี้เองนะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรานะครับทำงานภายในองค์กรได้อย่างมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
และนี่ก็เป็นสุดยอดฟีเจอร์ที่พวกเรารวบรวมมาในปีนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกๆคนกันนะคะ
สำหรับปีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ชมและลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นยอดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์ต่างๆ ในปีหน้าพวกเราจะนำไปพัฒนา Tips and Tricks ให้ดียิ่งขึ้นครับ
สุดท้ายนี้นะครับในวาระขึ้นปีใหม่เนาะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุขสมหวังดังตั้งใจทุกประการเลยครับ
สุดท้ายคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe channel เราเนอะด้วยจะได้ไม่พลาดนะคะ ในเรื่องของเทคนิคแล้วก็ข้อมูลข่าวสารดีๆ จากพวกเราชาว Tangerine ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าปีหน้านะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ